อันนี้จะเล่าให้ฟังว่ามีหมอสอนศาสนาชาวคริสเตียนมีหลักฐานนะถ้าใครเนี่ยจาก Islamic Way ส่งมานะครับ มาจาก The Nation นะเพื่อนผมมีลูกศิษย์ผมอยู่ที่นั่นนะ คนนี้ชื่อเป็นภาษาอังกฤษเป็นชาวคริสเตียน ชื่อด็อกเตอร์แกรี่มิลเลอร์ หลังรับอิสลามชื่ออับดุลอาฮัดโอมา เขาเป็นใครฟังหน่อยไหมตอนนี้ฟังเสียงในฟิล์มนะครับ A very important Christian missionary converted to Islam ฮะหมอสอนศาสนาชาวคริสต์คนดังเข้ารับอิสลาม ไม่ใช่แค่นั้น and became a major herald for Islam และกลายเป็นนักเผยแพร่อิสลามดังไปแล้ว ปัจจุบันที่ผมทราบมาเป็นด็อกเตอร์เรื่องอิสลามสอนอยู่ในประเทศซาอุดีอาระเบีย นะครับ This man likes mathematics so much แปลว่าไอ้หมอนี่ชอบ อะไรอะ วิชาอะไรนะ เลขคณิตศาสตร์มาก Why he likes นะ logic ด้วยเหตุนี้เขาจึงชอบเรื่องตรรกะวิทยา One day he decided to read the Quran วันหนึ่งเขาตัดสินใจที่จะศึกษาคัมภีร์อัลกุรอาน งานเป็นไงฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย ศึกษาทำไมครับ To try to find any mistakes เพื่อต้องการค้นหาข้อผิดพลาดในกุรอาน เพื่ออะไรครับ เพราะเขาเป็นนักเผยแพร่คริสต์ he might take advantage of why inviting Muslim to convert to Christianity เพื่อจะได้เอาความผิดพลาดในกุรอานไปเรียกร้องคนมุสลิมให้ไปเป็นคริสเตียน ดูเจตนาชั่วของมันเนี่ยนะ แต่อ่านฟังต่อไปนะครับ He expected to the Quran to be an old book written fourteen centuries ago เขาคาดหวังว่ากุรอานเป็นคัมภีร์ที่เก่าแก่ที่สุดที่ถูกเขียนขึ้นไม่ใช้คำว่าถูกเขียนขึ้นในกุรอานไม่ถูกเขียน <laughs> เมื่อสิบสี่ศตวรรษที่ผ่านมา พันสี่ร้อยกว่าปีไง A book that talk about the desert and so on เขาเชื่อเป็นคำพูดที่นะพูดเกี่ยวกับเรื่องทะเลทรายและอื่นๆ แต่เขาบอก he was amazed from that he find แต่เขาต้องงงเป็นอย่างมาก ในข้อมูลที่เขาเจอในกุรอาน เขาเจออะไรครับ He discovered that this book had what no other book in the world has เขาได้ค้นพบว่าในคัมภีร์อัลกุรอานนั้น มีสิ่งซึ่งที่ในคัมภีร์อื่นๆในโลกไม่มีงงเลย He expected to find some stories about the hard time that the Prophet Muhammad peace be upon him had แปลว่าอะไร เขาหวังว่าจะได้พบ story ก็เรื่องราวนะครับบางเรื่องเกี่ยวกับชีวิตอันยากลำบาก ของท่านศาสดามูฮัมมัด เช่น อะไร like นะ the death of his wife Khadija เช่น ประวัติชีวิตเกี่ยวกับเรื่องภรรยาคนแรกของท่านชื่อคาดียะห์ or the death of his sons and daughter หรือประวัติเกี่ยวกับเรื่องลูกชายและลูกสาวของเขา เขาเจอไหมครับ However ยังไงก็ตาม he did not find anything like that เขาหาไม่เจอ ทั้งๆที่เป็นเจ้าของคัมภีร์ ภรรยาก็ไม่มีลูกสาวตัวเองอย่างเดียวนะครับมีไหม ฮะ And what made him even more confused และสิ่งซึ่งที่ทำให้เขาต้องงงมาก is that he found a full surah chapter ฮะ in the Quran named Mary that contained a lot of respect to Mary peace be upon her แปลว่าอะไร นะแต่เขาต้องงงมาก สิ่งที่เขางงมากคือ เมื่อเขาไปพบ ไปดู full surah ซูเราะห์หนึ่งเต็มเต็ม chapter ภาษาอังกฤษนะในกุรอานมีชื่อว่าแมรี่มีไหมกุรอานมีมารยมไง มารยมนี่เป็นใครครับ เป็นแม่ของเยซูคริสต์ ซึ่งไม่เกี่ยวกับคัมภีร์กุรอานเลยใช่ไหมดันไปอยู่ในกุรอานได้ยังไงเห็นไหมครับ ซึ่งในซูเราะห์เนี่ยได้มีเรื่องราวมากมายที่ให้เกียรติแมรี่หรือนางมารยม peace be upon her ขออัลเลาะห์ทรงอภัยอะไรทรงโปรดปรานท่านเธอได้เถิด Which is not the case even in the books written by Christian nor in the, their Bible ซึ่งการให้เกียรติแบบนี้นะให้เกียรติพระนางมารยมซึ่งไม่ใช่คนมุสลิมเป็นที่นับถือของอิสลามซึ่งไม่มีแม้ในคัมภีร์ที่ชาวฮะคริสเตียนเขียนเองยังไม่มี แม้กระทั่งในคัมภีร์ไบเบิลเลยยังไม่มี เอ๊ะทำไมวะมันมีอยู่ในคัมภีร์กุรอานซึ่งไม่ใช่เกี่ยวกับคริสเตียนเลยเขางงมาก He did not find a surah named after Fatima นะ the prophet daughter or Aisha the prophet wife may Allah God be pleased with both of them แปลว่าอะไร เขาไม่เจอแม้แต่ซูเราะห์เดียวนะครับซูเราะห์ฟาติมาลูกสาวใช่ไหม หรือว่า ไอชะห์ภรรยา ไม่มี He also found that นะครับ The name of Jesus หรือว่า Jesus ใคร ในเวลาเดียวกันเขาดันไปเจอชื่อของเยซัสนบีอีซาอยู่ในกุรอาน peace be upon him รอฎิยัลลอฮุอันเนี่ยนะ was mentioned in the Quran twenty-five ten time เจอเราเคยเรียนเรียนเราเราเคยสังเกตไอ้คนที่เป็นคริสเตียนไปไปอ่านกุรอานแล้วมันเจอชื่อนบีอีซาเนี่ยเจออยู่ในกุรอานของเราเนี่ยยี่สิบห้าครั้ง มันงงมากใช่ไหม แล้วมูฮัมหมัดมีเท่าไหร่ท่านทราบไหมฮะ Why the name of Muhammad peace be upon him was mentioned only four times ในขณะที่กุรอานซึ่งประทานให้กับท่านนบีมุฮัมมัดมีชื่อตัวเองเนี่ยแค่สี่ครั้งนบีอีซาซึ่งเป็นเจ้าของศาสนาคริสต์ที่เขานับมีตั้งยี่สิบห้าครั้งงงไหมบางแอนไอ้คนที่เป็นคริสต์เลิกเป็นเลยฮะถ้าพี่น้องชาวคริสต์ฟังอยู่ก็จะหาว่าผมใส่ร้ายอะไรก็ไปค้นดูได้นะครับนะและท่านด็อกเตอร์คนนี้ท่านไปหาเจออยู่ในประเทศแคนาดามั้งสาวงั้นนะเดี๋ยวจะหาว่าผมมั่วนะวันนี้ไม่มีรายการมั่วนะครับผมบอกเรามีด็อกเตอร์จากอเมริกาจากอังกฤษถ้าสงสัยภาษาอังกฤษผมมาคุยกันได้หลายคนทำท่าจะซ่ากับผมผมบอกขอโทษนะคุณพอจะเป็นภาษาอังกฤษแต่คุณจะลองกับผมนะคุณเป็นภาษาอาหรับบ้างไหมล่ะผมได้ทั้งสองอย่างนะคุณไม่ได้เรื่องสักอย่างเงียบนะครับมีไหมมีใครจะซ่าไหมเดี๋ยวจะให้แปลตัฟซีรเป็นภาษาอังกฤษเลยดิฮะหรือจะเอาพอมีคนทำท่าล้อเล่นผมอาจารย์ไปพูดอะไรอะไรกระโปอะไรสื่อเนี่ยฮะไอ้การ์ตูนญี่ปุ่นน่ะ
อาจารย์คะขออนุญาต
ว่าไงครับ
ขออนุญาตเรียนถาม
อ่าได้ว่ามาเลยครับ
ค่ะคือหลายปีมาแล้วนะคะได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่งเป็นหนังสือแปลซึ่งมีอาจารย์มุสลิมเนี่ยค่ะที่อาจารย์จะเก่งทางด้านการแปลอันนี้เกี่ยวกับอัลกุรอานในสุเราะห์อัลอิคลาส
อืม
มีอายะหนึ่งที่อายะที่ว่าลัมยาลิดวะลัมยูลัด
อืม
อาจารย์ท่านนั้นเนี่ยแปลบอกว่าแต่ก่อนนั้นน่ะอายะนี้จะเป็นลัมสลับกันนะคะลัมยูลัดวะลัมยาลิด
อ๋อ
แล้วเมื่อกี้อาจารย์ขึ้นต้นว่าอัลกุรอานเป็นคัมภีร์เดียวที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลง
ใช่
ก็เลยสงสัยว่าอาจารย์ท่านนี้เนี่ยไปแปลคือจะแปลจากภาษาอังกฤษนะคะ
อ๋อ
ก็ไม่ทราบว่า
มันมันคือพอที่ที่ผมฟังมาขอโทษผมจะตอบละไอ้ที่ฟังมาเนี่ยไอ้นี่หลอยถ้อยนะเพราะลำยาลิดกับลำยูรัตจะมาลำยูรัตก่อนได้ยังไงเลยนะไม่รู้ว่าไอ้พวกนี้เป็นพวกบาไฮหรือเปล่านะอืม
ว่าต้นฉบับ อ๋อ
ก็คือคือคือ
ไม่ใช่ค่ะมันเป็นหนังสือพิมพ์
ถูกต้องให้พิมพ์ไปด้วยคือผิดมันก็คือผิดยันเกียมัด
จริงๆ ก็ถือว่าหนังสือเล่มนั้นผิดนะคะ
นะก็อ่าก็ขอบคุณมากที่ถามนะครับเอาอย่างนี้เดี๋ยวถ้าใครอยากจะถามนะครับเดี๋ยวมีเวลาครึ่งชั่วโมงจะให้ถามทุกปัญหาตอบไม่ได้ก็ตอบตอบว่าไงครับไม่ได้ไม่รู้ครับสบายไหม เอาอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะเข้าเรื่องละ So he became more confused เขายิ่งงงมาก He's อันนี้ฟังให้ดีนะมันเรียนกุรอานเพื่อจะจับข้อผิดพลาด พอมันไปเจออะไรแปลกๆแล้ว he started reading the Quran more thoroughly เขาก็เริ่มศึกษากุรอานอย่างละเอียด เพื่ออะไรครับ hoping to find a, a mistake เพื่อหวังว่าจะเจอข้อผิดพลาดอย่าลืมนะสักข้อนึงเนี่ยสามสิบยุสเนี่ยถ้าคนธรรมดาเขียนต้องมีแพ้ ใช่ไหม หวังว่าจะเจอเจอไหมครับ But he was shocked อ่านแปลมาช็อกแปลว่างงมากจะช็อกแล้วหาไม่เจอ นะ When he read a great verse which is word number eighty-two in Surah An-Nisa Women that says เขางงเมื่อเขาอ่านไปเจอ great verse เนี่ยอายะที่ยิ่งใหญ่นะครับนั่นก็คืออายะ number ที่แปดสิบสองในซูเราะห์อันนิซาเขาแปลด้วยนะ women that says ซึ่งอายะนี้บอกว่าไงครับ เอากุรอานก่อนอัฟลายะตะดับบารูนัลกุรอานไอ้วะนี่คงไม่เป็นนะกุรอาน นะวะลากานะมินฆอยริลลาฮ์ละวะญะดูฟีอิคติลาฟันกะฟีรอ เอาให้อาจารย์ อังกฤษฟังก่อน Do they not consider the Quran with care พวกเขาทั้งหลายไม่ได้พิจารณาอัลกุรอานกันอย่างนะ อะไรละเอียดหรือไง Had it been from other than Allah ถ้าแม้ว่ากุรอานนั้นมันมาจาก ผู้อื่นจากอัลลอฮ์สามสิบยุสเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อย ปีเนี่ย ต้องมีนักวิชาการไปค้นพบข้อผิดพลาดมากมายใช่ไหม มีใครเจอไหม ฮะอ่านอย่างละเอียดเนี่ยถ้ามันมาจากอัลลอฮ์ they would surely have found therein much discrepancy ถ้าหากว่าอัลลอฮ์จะต้องพบว่ามีข้อแตกต่างอยู่ในนั้นอย่างมากมาย ข้อขัดแย้งมากมายแต่ไม่เจอ เขาก็ด็อกเตอร์มิลเลอร์ says about this word นี่เขาพูดวิจารณ์เกี่ยวกับกุรอานอายัดนี้ นะ ในกุรอานนี้เต็มว่าลาไรบะฟีมกุรอานนี้ไม่มีอะไรสงสัยแปลว่าถูกทั้งหมด นะ ถูกทั้งหมดเนี่ยกุรอานพูดแล้วต้องเป็นจริงนะเมื่อพันสี่ร้อยปียันกระทั่งกิยามัตถ้าใครไปเจอข้อผิดพลาดในกุรอานเนี่ยเราประกาศเลยว่าเราเลิกรับนับถือศาสนาอิสลาม เราเลิกเราจะเผากุรอานให้ดู ฮะอิสราเอลมันบอกว่ามันเก่งนะ ทำลายมุสลิมฆ่าคนนู้น ไปเลยไปเอากุรอานเนี่ยไปหามาที่ข้อผิดพลาดนะ เราจะเลิกนับถืออิสลามให้ดู ทำไมเรากล้าพูดเพราะว่าผู้ที่พูดมาเนี่ยลาไรบะฟีเนี่ยไม่ใช่มนุษย์ผู้ที่สร้างสมองอิสราเอลสร้างสมองยิว นะว่าไม่มีทางหาเจอเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะครับยังว่าไงเนี่ยนะดรมิลเลอร์ได้กล่าวถึงอายัดนี้บอก one of the well known scientific principle แปลว่าไงไม่แปลถูกเปล่านะหลักการที่เป็นที่รู้จักกันดีของนักวิทยาศาสตร์ is principle of finding mistakes คือหลักการค้นหาข้อผิดพลาดในเรื่องนั้นๆ or looking for mistake เมื่อกี้ค้นหานี่ก็ looking ก็ไปตามดูแหละ in a theory ในทฤษฎี until it's proved to be right จนกระทั่งยืนยันได้ชัดเจนว่ามันถูกต้อง ตามหลักแล้วเนี่ยเป็นอย่างนั้นเขาเรียก falsification test แต่เขาบอก what's amazing สิ่งที่น่าแปลกที่สุด is that the Holy Quran ก็คือกุรอานเนี่ย ask Muslim and non-Muslim ท้าทายคนมุสลิมและไม่ใช่มุสลิม เรื่องอะไรครับ to try to find mistakes ให้ไปหาข้อผิดพลาดมาสักข้อหนึ่งสามสิบยุสมีใครหาได้ไหมพันสี่ร้อยปีเลยนะฮะความที่ว่าไร้เทียมทานของอัลกุรอานที่ท่านได้ฟังวันนี้นะครับท่านฟังไปแล้วท่านต้องมีอีหม่านเพิ่มแน่นะครับ